สวัสดีค่ะทุกๆคน เอ แอมไทย Channel ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ห้า ของการทำเมนูลดน้ำหนักแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เอขอทานอาหารที่มีแคลอรี่เพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไปตามดูคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ เอไปตามหาน้ำปลาร้า เอไปได้พวงไข่ไก่อ่อนนะคะ มาจากร้านเขมรค่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะ เอก็จะมาทำต้มยำพวงไข่อ่อนค่ะเพื่อนๆ โดยที่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ เป็นสิ่งของที่บาง บาง บางส่วนหรือบางพื้นที่ของเพื่อนๆที่อยู่ในต่างประเทศเนี่ยอาจจะหารับประทานยากนะคะ เอกก็แนะนำว่าเราสามารถนำข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่ตากแห้งแล้วนะคะ นำติดตัวมาจากประเทศไทยได้นะคะ อันนี้ก็คุณแม่ทำให้แล้วส่งมาให้นะคะ วันนี้นะคะ เอทำต้มยำเอก็ใช้พริกสดนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด ต้มกับน้ำเดือดก่อนนะคะ ซึ่งพริกก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอวัยกระตุ้นการเจริญอาหารนะคะ ตะไคร้ก็จะมีการช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง ใบมะกรูดช่วยในการต้านอนุมูลอิสระช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็ข่าช่วยในการย่อยอาหารค่ะ ต้มยำวันนี้นะคะ เอใช้น้ำพริกเผาด้วยนะคะ จะทำให้สีของต้มยำของเราเนี่ยมีความดูเข้มข้นมากยิ่งขึ้นค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่พวงไข่อ่อนลงไปค่ะ ซึ่งพวงไข่อ่อนที่เอได้มาเนี่ยนะคะ ก่อนที่เอจะเอามาเอามาทำต้มยำเนี่ยนะ เอก็เอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นๆ เพื่อสะดวกในการรับประทานค่ะ พวงไข่อ่อนนะคะ หรือไข่อ่อน ก็เป็นไข่ไก่ที่ยังเป็นไข่ลูกเล็กๆนะคะ เป็นพวงไข่ที่อยู่ในท้องของไก่ที่ยังไม่ได้ออกมาค่ะ เขาก็เลยเรียกว่าพวงไข่อ่อนค่ะ วันนี้เราจะใส่หอมหัวใหญ่แล้วก็มะเขือเทศลงไปในต้มยำด้วยนะคะ หอมหัวใหญ่เนี่ยนะคะ ก็จะมีสารฟลาโวนอยด์นะคะ ช่วยต้านมะเร็งค่ะ ส่วนมะเขือเทศนะคะ หลายๆคนก็อาจจะรู้อยู่แล้วว่าจะช่วยให้ผิวพรรณของเราอะสวย แล้วก็มีวิตามินซีสูงค่ะ ส่วนรสชาติของต้มยำนะคะ เพื่อนๆชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวแค่ไหน เพื่อนๆก็ปรุงได้ตามชอบเลยค่ะ วันนี้นะคะ เอใช้น้ำปลานะคะ แล้วก็ผงมะขามนะคะ เนื่องจากว่าเวลาเราไปซื้อของที่ร้านเอเชียส่วนใหญ่อะเขาจะชอบหาของแถมให้เรา ดังนั้นเอ่อ เอก็จะได้ของแถมพวกผงมะขามเนี่ยมาบ่อย เอก็เลยนำมาใช้ในการประกอบอาหารนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ สะดวกใช้น้ำมะนาวก็เอาตามที่ชอบได้เลยค่ะ อันนี้ ไม่มีสูตรตายตัวนะคะ สุดท้ายนะคะเราก็จะใส่ หอมซอยแล้วก็ผักชีช่วยเพิ่มสีสันแล้วก็รสชาติให้อร่อยยิ่งขึ้นค่ะ แค่นี้นะคะ ต้มยำพวงไข่ของเราก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ วันนี้อาจจะแคลอรี่สูงไปนิดนึง เพราะว่าการทานไข่เยอะๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ แต่ว่าเราก็ทานให้พอเหมาะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ เอก็มีคำคมเกี่ยวกับการลดน้ำหนักมาฝากเพื่อนๆอีกแล้วค่ะ Take care of your body. It's the only place you have to live. คำคมนี้นะคะ ถ้าหากเราแปลตามตัว มันก็จะดูงงๆนะคะ แต่ความหมายของคำคมนี้มันมีความหมายเป็นในๆว่า ไม่ว่าคุณจะทำอะไร หรือคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางไหน ร่างกายของคุณจะยังคงอยู่กับคุณ ดังนั้นถ้าคุณอยากจะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณต้องดูแลตัวเองก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ